สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chinzoul Channel นะครับ และเรากลับมาอีกครั้งนะครับ กับคลิปที่ชื่อว่านะครับ ผมชื่อชินมากับชัดแล้วก็มากับบวยแฮ่
แล้วมันขับวนกันไปวนกันมาน่ะ
เพื่อนๆฮะ เพื่อนๆเคยเป็นกันหรือเปล่าครับ ที่ว่าเวลาเราเล่นกับคนเก่งๆเนี่ย
ไปไปไป
เราจะมีความรู้สึกว่า
ชัดออกซ้ายไป
ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> เคยเป็นกันไหมครับทุกคน เขายิงกันไป10กว่าตัวแล้ว
Marked a location.
ผมยังไม่ได้ยิงสักตัว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ เป็นพยานนะว่าผมเคาะโดน
Marked a location.
ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย
ล็อกไว้ได้ปะ
เนี่ยดูนะ
ชั้นไหน
เนี่ยมัน
ชั้นสี่เลยนะ
ทำไมมันไม่ล่วง <laughs> ก็เคาะโดนนะ
บนสุดอ่ะ
3-4 นัดเนี่ย5แล้ว เนี่ย5เอาโดนหัวเดียว6ด้วย 6 นัดอะ และเป็นไง โอ้โห ผมไม่ยอมกระโดดลงรถนะทุกคน
ซ้ายจะน็อกซ้ายจะน็อก
ล่วงเลย แล้วเพื่อนๆดูตัวนี้นะ <laughs> มันหนีเว้ย <laughs> ตอนแรกว่าผมนึกว่ามันจะยัดได้ตัวเนี้ย
เหี้ยของมันวะเหี้ยหนีเฉย
<laughs> จะไปบวย นึกว่ามันจะยัดนะครับทุกคน <laughs> แม่งหนีเฉยเลย เนี่ยดู
เกาหัวไอ้สัส
เขา ยิงกันเป็น10ตัว ผมยิงอยู่เท่าไหร่ 2ตัว <laughs> ก็วันนี้ลืมแนะนำนะครับ วันนี้เรามากับ ชัดแล้วก็มากับบวยนะฮะ
หนึ่งตัว
ตามใครได้บ้าง
บวยเนี่ยคือเบอร์1 แล้วก็ชัดคือเบอร์4นะครับ
ตามผมเลยครับ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยน่าจะชื่อฟองเบียร์แต่อันนี้ไม่รู้จัก
สองตี้สองตี้กับ สอง
สาม
ใคร
ตี้เลย
ตี้สัตว์
สามตี้สามตี้ไอ้เหี้ยกี่ตี้ไม่รู้แหละแต่มีคนอะ
แต่รู้ที่รู้ว่า พวกมึงลงกันแล้วกูไปลงนู่นก็ได
ไอ้ชัด้มันเข้าตึกชัดมาคนละกระบอกลูกซองเพื่อน ข้างบนไอ้สัตว์
ใจเย็นกูไม่มีปืน เดี๋ยวกูกลับไปแป๊บนึง กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
โดนไหมกู
กูมีปืนแล้ว เจอกัน อ้าวไอ้เหี้ยเอ
โอ้โหแล้วกูโดดไซก้าชัด
้ย ยิงเพื่อนก
มันโดนไปเม็ดนึงแล้วชัดมันโดนไปเม็ดนึงแล้ว
ู
ขึ้นข้างบนไซก้านะโดดโดดชัด
อือหือ ล่วงกลางอากาศ
สวย
ลง
ล่วงกลางอากาศสิมึง
ไปชุบเบียร์ไปชุบเบียร์
เบียร์อยู่ไหน
ข้างนอกข้างนอกชั้นสองใช่ปะ
เนี่ยอยู่นี่
3 2 1 ไอ้เหี้ยทำไมคาน2คนวะ อ่ะ มึง อื้อหือ อย่ารอด อย่ารอด มึงอย่ารอด
ไอ้ที่นี่เล่นดีนะ
มึงอย่ารอด
อยู่ในรถ
หน้ากู
แล้วเพื่อนๆคอยดูนะ คือเขายิงกันจบ
ตัวไกลอีกตัวหนึ่งชัดตัวไกลตัวไกล
เขายิงกันจบแล้วอะ
หมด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 
เขายิงกันจบแล้วอะ
กู มีเค้กคนเดียวเลย
ผมได้มาตัวเดียวอะ
ตัวเดียวกูได้ตัวหนึ่ง
ทุกคน <laughs> ได้ตัวเดียวอะ <laughs> ยิงได้ตัวเดียวอะ ทุกคน
มึงไม่ได้สักตัวบ๊วย
กูได้แล้วกูยิงใครมาวะ
ได้สาม เห็นป่ะดูดีลอยดิ
นี่เพื่อนเพื่อนดูจังหวะนี้ <laughs> มันเป็นไอ้นี่เว้ย <laughs> มันเป็นจังหวะรถแม่งบั๊กเว้ยทุกคน
อย่างวะ
ดูจังหวะรถบั๊กดิทุกคน เพิ่งเคยเห็นแบบเนี้ยใน map ทะเลทรายนะทุกคน ปกติเราจะเห็นแต่ใน map
ไม่รู้
Sanhok ที่ว่าที่มันเป็นรถตุ๊กๆอ่ะที่แม่งลอยตกลงมาบ่อยๆอ่ะกับกล่อง airdrop ที่แม่งตกลงมาบ่อยๆอ่ะ
เอ้ยไปเอารถตรงนี้ดิ
พอหันไปทางนั้นปุ๊บผมหันไปเจอข้างบนพอดีนะครับ
Marked a location.
ก็เลยนะครับ
เออ
จัดให้
เห็นมึงปะ
โป๊ะหนึ่งโป๊ะสองเอ้ยเอ้ยอ้าวเริ่มเข้าเริ่มเข้าวิ่งดิ วิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิเออ ล่วงล่วง อีกตัวหนึ่งยังไงล่วงดิล่วงสองครับ แล้วก็อัดไม่ยั้งเลยกับรถคันเดียวเนี่ย โปะปะโปะปะ แล้วบวยเข้าไปเก็บเรียบร้อยนะฮะเก็บงานให้นะครับ ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าตาเนี่ยผมมาให้บวยกับชัดแบก <laughs> มาให้มันแบกล้วนๆเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
แล้วดูจังหวะนี้นะ คือผมไม่เห็นไงว่ามันอยู่ข้างล่าง ผมไม่หันมองบน แล้วแม่ง ประเด็นคือแม่งอยู่ในพุ่ม
ชูมันไปชูมัน
โคตรเชี่ย
ตรงกูสองตี้เลยนะพวกมึงระวังนะ
และตัดภาพมาที่จังหวะนี้ครับทุกคนฮะ เหลือไม่กี่ตี้สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะกลายเป็นแชมป์กันแล้ว
Marked a location.
มีหมวกวะ
พวกมึงอ้อมขวาได้ปะน่ะ
ได้รับทราบกัปตัน
ขึ้นเขาอะขึ้นเขาอะอ้อมขวาขึ้นเขาไปเลยได้อยู่
ได้ครับกัปตัน ผมกำลังไปกันนะครับผม ดูจังหวะนี้ผมอะโบ โบ ขาอ่อนแดดมันแรงทุกคน เขาหน้ามืดนะ อ้าว
ใน smoke ใน smoke ใน smoke เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ในหญ้าในหญ้า
แล้วบวย ล่วง
Enemies ahead!
เฮ้ยกัปตัน ก็สำหรับทุกคนนะครับ
smoke นะ smoke นะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ หรือว่าเกมที่แล้ว
กูทิ้ง smoke ให้อีก 5 อันอะไป
นะครับ บวยจะเป็น
ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่ง 200
เรียกอะไรนะ in game ครับทุกคน ก็คือเป็นคนแบบคอยบอกว่าให้ทำอะไรต่ออะไรเงี้ย ใช่ ส่วนผมก็ support ฮะ
ขับมอไซค์ล่อเนี่ยล่อตีนจัดเลยเฮีย
โบนฮะโบน <laughs> โบยโบน
ข้างหน้าเนี่ยเนินหน้าเรา แล้วก็ซ้ายมือเราตัวหนึ่ง
<laughs> เสียงมันก๊อกก๊อกแก้งแก้ง
ไอ้ตัวซ้ายนี่ตายไปแล้วเหรอ เอาซ้ายก่อนเอาซ้าย อันนี้ตีใหม่ตีใหม่ ไบค์ชุบกูได้ไบค์
Marked a location.
ถ้าไม่เรียกนี่ไม่รู้ได้เนี่ย
อย่าพึ่ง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 แตะตรงนี้แตะตรงนี้
ไม่เรียกนี่ไม่รู้นะไม่ได้กำลังจะวิ่งเข้าไปแล้ว
อ่ะแตะ สโมกเพิ่มต่อนะ ไอ้ชาร์จอยู่ในวงมันอ่ะ
รับทราบครับ
อยู่อยู่อยู่
ลองวิ่งกลับไปเก็บสโมกที่เพื่อนทิ้งให้นะฮะทุกคน
ต้องมาเล่นฝั่งเดียวกันแล้วบวย
ขอเติมเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามไป
เข้าพร้อมกันสี่ตัว
สาม ไอ้ชาร์จอย่าเพิ่งไป
เออเออทำให้ก่อน
ต้องบอกเลยว่า ไอเนินเตี้ยๆอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเล่นได้นะ จริงๆอะผมเปิดน็อกปุ๊บผมต้องวิ่งซ้าย แต่เนี่ยผมเสือกว่าวิ่งขวาวิ่งผิดเลน แล้วคือว่าถ้าบวยไม่ซ้อนผมอยู่อะคือผมล่วงนะฮะทุกคน
อือหือ
คมเหรอ
ยิงไม่ทันเลยวะ
คมนักเหรอไอ้สัส
ปกติไม่เคยเห็น อาบังขายไก่นะ <laughs> ลาเล่นลาเล่นลาเล่น
จังหวะที่มึงวิ่งอ่ะมึงบอกกูก่อนเดี๋ยวกูล็อกให้ไอ้เหี้ย
แล้วเราก็ได้ดาวคืนมานะครับ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไบร์ทเออไอ้เชี่ย
คลิปนี้นะครับเป็นคลิป
เอากูไม่ได้บอกเหรอ
ชัดเนี่ยวิ่ง
เช็คความผิด
ว่าให้ล็อกให้อ่ะ
เออ
พลาดแล้วก็
ไม่ได้บอกไอ้สัตว์
วิธีเล่นของตัวเองนะครับ
มึงวิ่งเลย
หากเพื่อนๆชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ